ถ้าเป็นบรรพชิตก็คือผู้บวชนั้นนี่ ถ้าเพศเป็นบรรพชิตแต่ว่าไม่เว้นจากบาปก็ไม่ได้ชื่อว่าเป็นบรรพชิตที่สมบูรณ์ทั้งกายและใจอันนี้ก็ประเด็นนี้ ชัดเจนแต่คราวนี้เมื่อพูดถึงคฤหัสถ์ว่าคฤหัสถ์เป็นบรรพชิตได้ไหมคฤหัสถ์ก็คือคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน ผู้ครองเรือนนั้นนี่เพศก็เป็นคฤหัสถ์ไม่ได้เป็นเพศบรรพชิตเราเราไม่สามารถที่จะเป็น บรรพชิตได้โดยเพศแต่ว่าเป็นบรรพชิตได้โดย โดยโดยใจที่ เข้าใจธรรมะก็คือขัดเกลาก็คือในกรณีซึ่งเว้นจากบาป คราวนี้เว้นจากบาปเป็นยังไงก็คือขณะที่กุศลเกิดขึ้น ขณะนั้นอกุศลก็ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าจิต ที่เกิดขึ้น รู้อารมณ์โดยสภาพธรรมนั่นก็คือว่าเขาก็จะรู้เพียงแต่ละอย่างแต่ละขณะขณะที่ อกุศลเกิดขณะนั้นกุศลก็ไม่เกิด คราวนี้ว่า ถ้า คฤหัสถ์เป็นผู้ที่ได้สดับแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองมีความเข้าใจ ในสิ่งที่ เป็นกุศลแล้วก็เห็นภัยในการเกิดดับของนามรูปเข้าใจตามความเป็นจริง เป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาระลึกรู้ว่าสิ่งที่ปรากฏ ระลึกรู้ได้ทางทางตาหูจมูกลิ้นกายใจในขณะที่ปรากฏนั้นก็เป็นเพียงสักแต่ว่าก็เป็นแค่สิ่งที่ปรากฏ ไอ้ส่วนเหล่านี้นี่ ระลึกรู้ตามความเป็นจริงว่าเป็นเพียงสภาพธรรมอันหนึ่ง รู้และเห็นอย่างแจ่มแจ้งตามลำดับก็คือสะสมความเข้าใจเกิดขึ้นในขณะนั้น อกุศลก็ไม่เกิดขึ้นได้ชื่อว่าเป็นการละอกุศล ที่เกิดขึ้นแล้วด้วยและก็เป็นการอบรมกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาในขณะนั้นด้วยแล้วก็ รักษากุศลที่ประกอบด้วยปัญญานั้นนี่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น กุศลที่ประกอบด้วยปัญญาที่เกิดขึ้นกับจิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์นั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้เว้นจากบาปเป็นผู้เว้นจากบาปแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นบรรพชิตภายใน กรณีซึ่งเป็นคฤหัสถ์นั้นสามารถที่จะฟังพระธรรมไตร่ตรองพิจารณาเข้าใจ ละในความไม่เข้าใจได้ไหมก็คือละอวิชชาได้ไหมก็ละได้ ตามลำดับของความเข้าใจจน วิปัสสนาญาณที่ เกิดขึ้นตามลำดับมีความคมกล้าแล้วอย่างลงใน อริยสัจแล้วก็ถึงมรรคญาณก็คือปัญญาที่เป็นโลกุตระก็บรรลุได้ตามลำดับนะครับ เป็นโลกุตระมรรคทั้งโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอรหัตตมรรคคฤหัสถ์ก็สามารถที่จะ บรรลุได้ ก็ไม่ได้เฉพาะบรรพชิตที่เป็นทั้งเพศแล้วก็เป็นทั้ง คุณธรรมที่เกิดขึ้นคือปัญญาเกิดขึ้น คฤหัสถ์นั้นแม้ปัญญา ท่าน เกิดขึ้นตามลำดับตามที่กล่าวมาแล้วนี้ท่านก็เป็นสงฆ์เหมือนกัน อันนี้เป็นสงฆ์ก็คืออริยสงฆ์คำว่าอริยสงฆ์นี่เป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีก็ได้เมื่อถึงความเป็นพระอรหันต์แล้วนั่น ท่านก็ ค่อยออกบวชก็ได้อันนี้กรณีที่ผมพูดถึงก็คือว่าสำคัญที่สุดคำว่าบรรพชิตนี่ก็คือเว้นจากบาปในสำหรับคฤหัสถ์นี่ก็สามารถที่จะ เป็นบรรพชิตได้ในกรณีซึ่งไม่ไม่ได้เป็นเพศแต่ว่าถ้าเป็นภิกษุภิกษุนั้นนี่ถ้า เป็นผู้เว้นจากบาปทั้งเพศด้วยแล้วก็ทั้ง กรณีท่านประพฤติ คุณธรรมก็คือพรหมจรรย์ที่เป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาขัดเกลาจนถึงที่สุดได้อันนี้ท่านก็สมบูรณ์ทั้งสองส่วนแต่คฤหัสถ์นั้นนี่ก็เป็นได้ก็สามารถศึกษาพระธรรมวินัยได้พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงตรัสไว้ว่าเฉพาะภิกษุเท่านั้นที่จะบรรลุธรรมได้หรือศึกษาพระธรรมวินัยได้ละเว้นจากบาปได้ คฤหัสถ์นั้นไม่ได้ก็ไม่มีนะครับก็คือพระธรรมนั้นก็สาธารณะกับ คนทั่วๆไปทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นประโยชน์เกื้อกูล แก่ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติขัดเกลาก็พระธรรมก็รักษาผู้นั้นให้พ้นจาก ทุกข์ในปัจจุบันที่เกิดขึ้นจากกิเลสและทุกข์ในวัฏฏะได้เป็นบรรพชิตได้ในเช่นนี้นะครับ